หวยรัฐบาลไทยประจำงวดนี้ใครรอหวยรัฐบาลไทยวันนี้นะครับขอคนละ1แชร์นะครับผมขอคนละ1แชร์นะใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มนะครับใครมีหน้าเฟซแชร์ลงหน้าเฟซได้เลยวันนี้ เฮียตีมาเขียนรัฐบาลไทยให้แล้วนะครับสำหรับใบเต็มนะใบเต็มๆนะครับงวดนี้ใครมาแล้วนะครับขอคนละ1แชร์นะพี่นะใครมาแล้วขอคนละ1แชร์นะใครมีกลุ่มฝากแชร์ลงกลุ่มด้วยนะครับใครมีหน้าเฟซฝากแชร์หน้าเฟซด้วยนะครับ สวัสดีพี่ขวัญล้านศักดิ์ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับใครพร้อมแล้วนะครับใครพร้อมดูไลฟ์สดนะใครพร้อมดูไลฟ์สดนะครับกดแชร์แล้วพิมพ์คำว่าพร้อมมานะสำหรับคนไหนที่พร้อมตำไทยกับเฮียตีนะครับพร้อมตำไทยกับเฮียตีนะครับขอคนละ1แชร์นะขอคนละ1แชร์พิมพ์คำว่าพร้อมมาได้เลยนะครับขอคนละ1แชร์พิมพ์คำว่าพร้อมมาได้เลยสำหรับหวยรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับผม เดี๋ยวจัดให้นะงวดที่แล้ว73บนล่างใช่ป่ะเดี๋ยวมาดูครับงวดนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เอ็มสวัสดีครับ งวดนี้1 เมษา ผมจะให้ดูสถิตินะ ประจำวันที่1 เมษาเนี่ยของปีที่แล้วเฮียตีเลขรัฐบาลไทยเข้าด้วยนะครับเลื่อนไปดูด้วยนะแล้วตีเลขเข้าทุกปีเลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่างวดนี้เนี่ยผมจะให้เข้าได้หรือเปล่า2ตัวหรือ3ตัวสูตรเราจะเป๊ะจะแบบตรงเพงเหมือนเดิมไหมเดี๋ยววันนี้มาชมกันนะครับสวัสดี310ท่านนะครับผมขอคนละ1แชร์นะพี่นะสวัสดีพี่ทุกท่านด้วยนะครับขอคนละ1แชร์เนาะใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มได้เลยใครมีหน้าเฟซแชร์ลงหน้าเฟซให้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันครับเดี๋ยวมาดูกันว่า รัฐบาลไทยงวดนี้เลขอะไรนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับงวดนี้นะครับรัฐบาลไทยมี7ครับเด่น7ครับ เด่น7ตัวเดิมครับ743นะ743นะครับ งวดนี้หวยรัฐบาลไทยออกตัวเดิมพี่แต่เดิมแบบเพิ่มแต้มลดแต้มผมเชื่ออย่างนั้น ผมเชื่ออย่างนั้น ผมเชื่ออย่างนั้นผมว่านะรัฐบาลไทยงวดนี้นะลดแต้มเพิ่มแต้มมีอยู่แค่นั้นแหละ คอยดูได้เลยหวยรัฐบาลไทยเป็นอย่างนี้บ่อยนะครับนี่คือเลขในตารางเนี่ยมีโอกาสออกทั้งหมดเลยสวัสดี450ท่านด้วยใครที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ผมขอคนละ1คอมเมนต์เลขไหนสวยเลขไหนดีเลขไหนเด็ดขอคนละ1คอมเมนต์ครับ จับคู่ได้ประมาณนี้ จับคู่ได้ประมาณนี้นะครับผมบอกเลยนะงวดนี้นะครับเลขที่สวยที่สุดคือ47 47นะครับ47งวดนี้สวยที่สุดนะครับ สวยที่สุดเลยนะ ลายมือไม่สวยครับแต่หวยปังแน่นอนครับ ผมชอบเลยนะงวดนี้นะ74ส่วนตัวเลยนะครับชอบเลย4774นะครับ และถ้าจะให้เลือก3ตัวรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับ3ตัวหวยรัฐบาลไทยนะครับงวดที่แล้วเนี่ยออก873 873ผมจะจับ3ตัวให้2หางนะ จะจับ3ตัวให้2หางนะครับคือหางแรก จับให้มี7จับให้มี7นะครับจับ3ตัวให้มี7นะครับ ผมให้ดูแล้วกัน ผมให้ดูแล้วกันนี่ครับ รัฐบาลไทยประจำวันที่1เมษายน2566ครับ งวดนี้ชอบส่วนตัวคือ543 2ตัวชอบ74นะ2ตัวชอบ74นะครับ3ตัวชอบ543นะครับ543นะ543นะสวยมาก นะครับ543เนี่ยสวยมากประจำวันที่1เมษายน ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่าวันนี้รวย ใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์คำว่าวันนี้รวยงวดนี้รวย นะครับอย่าลืมเข้ากลุ่มไว้ด้วยนะครับสำหรับสมาชิกหน้าไลฟ์สดนะครับเพราะกลุ่มแนวทางเข้าฟรีไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวใครที่ดูอยู่ ใครที่รับชมอยู่แนวทางรัฐบาลไทยกดลิงก์ด้านล่างเข้ากลุ่มได้เลย